สวัสดีครับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆที่มีฝากเพื่อน FC พี่น้องของเราเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ คลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงพอดีมีน้องๆ FC นะสอบถามผมเข้ามาว่าพี่ ผม อยากผสมไก่ละให้มันได้ตัวผู้เยอะๆเนี่ย พี่ช่วยแนะนำผมหน่อย ทีเนี้ยเขาเลยถามผมว่าพี่มีสูตรเคล็ดลับอะไรในการที่เราจะเพาะไก่ออกมาเนี่ยแล้วให้มันได้ตัวผู้เยอะๆนะฮะให้มันได้ตัวผู้เยอะมากกว่าตัวเมียเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็น ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเป็นข้อแนะนำนะครับถือว่าเป็นข้อแนะนำ เป็นสูตร ส่วนตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีสูตรนะครับบางคนก็จับกดผสมในเวลานั้นบางคนก็จับกดผสมในเวลานี้นะครับหลายๆสูตรก็ไม่เหมือนกันถามว่ามันมีผิดถูกไหมมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับมันก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับส่วนโอกาสที่มันจะได้ตัวผู้นั้นนะครับผมต้องขอบอกก่อนว่า มันเกิดได้จาก หลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวเมียเองนะครับการถ่ายทอดของเขาเนี่ยทางพันธุกรรมการจับคู่ของโครโมโซมนะครับตัวผู้ตัวเมียอะไรต่างๆเนี่ยครับ ตามหลัก กรรมพันธุ์ทั่วไปเนี่ยที่มันจะถ่ายทอดออกมาให้ได้ตัวผู้หรือตัวเมียเยอะเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะไปบังคับมันได้นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันเห็นผลชัดเจนจากการที่ประสบการณ์โดยตรงเนี่ยที่เคยทดลองมาเนี่ย แล้วมันได้ตัวผู้เยอะมากกว่าตัวเมียเนี่ย ในคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่เพิ่งเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะฮะจากผมและทีมงาน นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกัน ข้อแรกนะครับเพื่อนๆสำหรับท่านไหนเนี่ยอยากที่จะเพาะไก่ออกมาแล้วให้มันได้ตัวผู้เยอะๆเนี่ย นะครับเป็นสูตรเทคนิคส่วนตัวผมที่จะแนะนำเพื่อนๆข้อแรกเลย พ่อพันธุ์เนี่ยนะฮะพ่อพันธุ์ให้ใช้เป็นไก่หนุ่มอายุไม่เกิน2ปี ให้ใช้ไก่หนุ่มอายุไม่เกิน2ปีทำไมถึงผมถึงบอกว่าให้ใช้ไก่หนุ่มอายุไม่เกิน2ปี เนื่องจากไก่หนุ่มเนี่ย ร่างกายอะไรทุกอย่างเนี่ยระบบสืบพันธุ์ระบบพันธุกรรมอะไรของเขาเนี่ยมันจะสมบูรณ์กว่าไก่อายุมาก แน่นอนอยู่แล้ว ถ้ามองภาพไม่ออกก็ลองเพื่อลองนึกถึงคนหนุ่มอายุ 20-30 นะครับ แล้วก็คนหนุ่มอาจจะหนุ่มรุ่นปลายๆอาจจะมีอายุประมาณ 40-50 เนี่ยเพื่อนๆคิดว่ารุ่นไหนจะฟิตกว่ากัน คนอายุกลุ่มไหนเนี่ยร่างกายจะสมบูรณ์กว่ากัน นะฮะไก่ก็เหมือนกัน ยิ่งพ่อไก่อายุน้อยนะครับในช่วงเนี่ยประมาณขวบกว่าๆขึ้นไปเนี่ยถึง2ขวบเนี่ยถือว่าดีมากนะครับถือว่าร่างกายกำลังสมบูรณ์น้ำเชื้อดีๆแน่นอนนะครับ ส่วนไก่ที่อายุมากกว่า2ปีไปแล้วเนี่ย มันก็มีอายุนะครับมีอายุไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับคนอะเหมือนที่ผมบอกอะร่างกายอะไรมันก็อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไก่หนุ่มนะฮะน้ำเชื้อความแข็งแรงอะไรต่างๆเนี่ยไก่หนุ่มจะดีกว่าแน่นอนส่วนตัวเมีย นะฮะตัวเมียเนี่ย ให้ใช้ไก่แม่สาว อย่าเกิน3ปี นะครับให้อยู่ระหว่างปี2ปีเนี่ยกำลังดี ถามว่าแม่สาวๆได้ไหม6 เดือน7 เดือน8 เดือนได้ไหมก็ทำได้นะครับแต่พวกนี้แม่สาวๆ6-7 เดือนเนี่ยผมบอกเลยว่าประสบการณ์ในการฟักไข่นะครับในการพลิกไข่ อะไรพวกนี้ยังสู้แม่ไก่พวกที่มีประสบการณ์ไม่ได้นะครับพวกแม่ไก่ที่เคย ฟักลูกมาแล้วเนี่ย2 ข้อหรือ3 ข้อเนี่ยพวกนี้แม่ไก่เขาจะมีประสบการณ์ ในการฟักไข่เขาจะกลับไข่เขาจะหวงไข่เขาแล้วเขาจะฟักไข่ได้ดีมากนะครับโอกาสที่เราจะได้ลูกไก่รอดแล้วฟักเป็นตัวมาก็มีสูงกว่าพวกไก่สาวๆนะครับเพราะฉะนั้น นอกจากพ่อพันธุ์อายุประมาณไม่เกิน2 ปีแล้วเนี่ยแม่พันธุ์ควรจะใช้แม่พันธุ์ที่เคยผ่านการฟักลูกมาแล้ว 2-3 คอกอายุประมาณไม่เกิน2 ปีอายุไม่เกินประมาณ3 ปีนะครับอยู่ระหว่างปีถึง3 ปีกำลังดีนะครับผม นี่คือข้อแรกนะครับนั่นคือการใช้พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะครับข้อที่2นะครับ ในการผสมพันธุ์เนี่ย ให้เพื่อนๆนะฮะใช้การผสมแบบปล่อยธรรมชาติ นะครับ ไม่แนะนำให้ขังล็อกแบบผสมแบบ1 ต่อ 1นะครับแนะนำให้ผสมแบบปล่อยธรรมชาติ ปล่อยให้เขาหากินเองตามธรรมชาติ แหล่งน้ำเนี่ยสำคัญมากนะครับความสมบูรณ์ของน้ำเนี่ยจะต้องมีให้เขาอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อาหารการกินพวกนี้ ถามว่าอาหารการกินพวกนี้เน้นได้ไหมอาหารการกินผมบอกเลยว่าไม่ต้องเน้นมากก็ได้เพราะว่าเราใช้การวิธีปล่อยผสมแบบธรรมชาติเนี่ยเขาจะไปคุ้ยเขี่ยหาอาหารกินนะครับหาแมลงกินนะครับไปหากินหญ้ากินมดกินแมงอะไรตามแหล่งธรรมชาติที่เขามีนะครับแต่สภาพแวดล้อมต้องดีด้วยนะฮะต้องมี อย่างน้อยต้องมี ร่มเงานะฮะต้องมีร่มเงาไม่ร้อนจนเกินไปอันนี้คือข้อที่2ก็คือใช้การผสมแบบปล่อยธรรมชาตินะครับ ต้องบอกก่อนนะว่า ทำไมผมถึงเลือกใช้วิธีการปล่อยผสมแบบธรรมชาติเนี่ยแล้วทำไมตัวผู้มันถึงได้เยอะกว่าตัวเมีย นะฮะครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมเริ่มเพาะไก่เนี่ยผมก็ใช้วิธีเนี้ย ในการปล่อยผสมแบบธรรมชาตินะครับมีพ่อไก่1ตัวแม่ไก่3ตัว เพื่อนๆทราบไหมครับ แม่ไก่1คอกเนี่ย นะครับให้ลูกออกมาเนี่ย ตัวผู้เยอะกว่าตัวเมีย นะครับ แต่ต่างกันนะครับเมื่อผมเอาคู่ผสมคู่เดิมเนี่ยเอาไปผสมในล็อกผสมแบบเนี้ยนะครับเป็นล็อกผสม1 ต่อ 1เนี่ย ได้ตัวผู้เนี่ยน้อยกว่าตัวเมียเมื่อก่อนเนี่ย ไก่ออกมาคอกหนึ่งเนี่ยสมมติมีทั้งหมด8ตัวได้ลูกไก่ทั้งหมด8ตัว ตอนแรกๆที่ใช้วิธีการผสมแบบธรรมชาติเนี่ยผมจะได้ตัวผู้อยู่ประมาณ4ตัวถึง5ตัว นะครับนั่นหมายถึงว่าเกินครึ่ง แต่ผมเอาชุดผสมพวกนี้เอามาเข้าล็อกผสม นะฮะเอามาเข้าล็อกผสมเนี่ยทั้ง3แม่เลยเนี่ย เอาเข้าล็อกผสมกับพ่อตัวเดิมเนี่ยในชุดถัดมาเนี่ย ได้ตัวผู้สมมุติว่าได้ลูกไก่8ตัว โตขึ้นมาเป็นตัวผู้3ตัว บางคอก2ตัว3ตัว นะฮะเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นข้อแตกต่างนะครับระหว่างการผสมแบบธรรมชาติกับเอามาผสมที่ล็อกเนี่ยนะครับทำไมผมถึงกล้าบอกว่ามันจะได้ตัวผู้เยอะกว่า เพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆสำหรับท่านไหนเนี่ย กำลังมองหาสูตรนะฮะหรือว่าวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยเพาะออกมาแล้วให้มันได้ตัวผู้เยอะๆเนี่ยผมก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆว่าให้ใช้พ่อพันธุ์นะครับที่มันเป็นไก่หนุ่มอายุประมาณอย่าเกิน2ปีนะครับอย่าเกิน2ปี แล้วก็แม่พันธุ์เนี่ยอายุอย่าเกิน3ปีนะครับแล้วก็ใช้วิธีปล่อยผสมแบบธรรมชาตินะครับรับรองว่าเพื่อนๆจะเห็นข้อแตกต่างอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเคยทำมาก่อนนะครับพอทำออกมาแล้วมันเห็นข้อแตกต่างนะครับผมก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับแต่ถามว่าปัจจุบันเนี่ยผมได้ปล่อยผสมไหมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ปล่อยผสมตามธรรมชาตินะครับเพราะว่าไก่มันเยอะนะครับแล้วก็บางทีพื้นที่เรามันไม่เพียงพอผมจึงจำเป็นจะต้องผสมแบบเป็นล็อกนะครับ ถามว่า อัตราการได้ตัวผู้มันน้อยจริงไหมก็น้อยจริงนะครับของผมตอนนี้ก็ประมาณถ้าลูกไก่ออกมาประมาณ10ตัวเนี่ย จะได้ตัวผู้อยู่ประมาณ3ตัวถึง4ตัวนอกนั้นก็จะเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นอันถ้าเพื่อนๆสังเกตได้ประมาณสัก 2-3 เดือนก่อนเนี่ยผมก็จะประมูลในกลุ่มกันเรื่อยๆนะครับพวกลูกไก่ที่ออกมาที่เป็นตัวเมียนะครับก็จะประมูลเพราะมันเยอะแล้วก็มาแบ่งประมูลให้เพื่อนๆในกลุ่มไปนะครับเขาหลายๆท่านก็ได้ไป หลายตัวนะครับตอนนี้ก็กำลังโตสวยๆกันเยอะเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นแนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆได้นะครับยังไงก็ลองเอาไปทดสอบกันดูนะครับได้ผลเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แล้วก็มาแจ้งด้วยว่าได้ตัวผู้กันเยอะหรือเปล่านะครับส่วนผมเคยทำแล้วมันได้เยอะนะครับก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านไหนมีข้อแนะนำอะไรนะครับหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมมาไล่ตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ